เช็คลิสต์ 5 อันดับแข้งช้างศึก U23 ที่มีค่าตัวสูงที่สุด เพจช้างศึกได้ออกมาเปิดเผย 5 อันดับ นักเตะดีกรีทีมชาติไทยชุด U23 ที่มีค่าตัวสูงที่สุด หลังผลงานดีในศึกโดฮาคัพ 2023 โดยเป็นการอ้างอิงจากเว็บไซต์ transfermarkt.com เว็บไซต์ที่รวบรวมสถิติและวิเคราะห์ค่าตัวที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลก สำหรับ 5 อันดับนักเตะไทยที่มีค่าตัวแพงที่สุดในช้างศึก U23 ประกอบไปด้วย ชานรงค์พรหมศรีแก้วอายุ 21 ปี 9.2 ล้านบาท ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์อายุ 20 ปี 9.2 ล้านบาท อันดับ 3 ธีรศักดิ์เผยพิมายอายุ 20 ปี ค่าตัว 7.4 ล้านบาท อันดับ 4 โจนาธานเข็มดี อายุ 20 ปี ค่าตัว 5.5 ล้านบาท และอันดับ 5 เซซิสวรรณเศรษฐ์อายุ 21 ปี ค่าตัว 5.5 ล้านบาท มีทั้งงานเบางานหิน ทีมชาติไทยเปิดคิวเตะฟีฟ่าเดย์3ครั้งก่อนคัดบอลโลก สมาคมฟุตบอลไทยประกาศแมตช์ฟีฟ่าเดย์ช้างศึกชุดใหญ่ออกมาเรียบร้อย บุกเยือนไต้หวันและฮ่องกงเดือนมิถุนา ต่อด้วยการกลับมาหวดคิงส์คัพที่ประเทศไทยเดือนกันยา ชะ UAE อินเดีย เลบานอน และปิดฉากฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาคม บุกยุโรปปะทะจอร์เจียกับเอสโตเนีย ก่อนบู๊คัดบอลโลก 2026 เดือนพฤศจิกายน ที่จะจับสลากแบ่งกลุ่มวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ รวมถึงการลุยเอเชียนคัพต้นปีหน้าด้วย ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยที่อันดับ 114 ของโลก ภายใต้การคุมทีมของมาโนโพลกิ้ง โดยมีมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีม ที่จะมีโปรแกรมลงเตะตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์อีก 3 ครั้งในปี 2023 ประกอบไปด้วยเดือนมิถุนา กันยา และตุลา ล่าสุดสมาคมฟุตบอลประเทศไทยออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ กับโปรแกรมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ของทัพช้างศึกทั้ง 3 ช่วงเป็นที่เรียบร้อย เพื่อเตรียมทีมก่อนลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่จะเริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายน และศึกเอเชียนคัพที่จะจัดขึ้นในเดือนมกราคม 2567 ที่ประเทศกาตาร์ โดยโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ทั้งหมดของทีมชาติไทยชุดใหญ่มีดังนี้ ฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน 16 มิถุนาพบไต้หวัน ทีมอันดับ 156 ของโลก 19 มิถุนาพบฮ่องกง ทีมอันดับ 147 ของโลก ทั้ง 2 เกมจะมีการยืนยันสนามแข่งขันและเวลาแข่งขันอีกครั้ง ส่วนฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 ทีมที่ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขัน 3 ชาติประกอบไปด้วย UAE ทีมอันดับ 72 ของโลก อินเดีย ทีมอันดับ 101 ของโลก และเลบานอน ทีมอันดับ 99 ของโลก รอยืนยันการจับสลาก วันเวลาและสนามแข่งขันอีกครั้ง ส่วนฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม 12 ตุลาคมพบกับจอร์เจียทีมอันดับ 77 ของโลก ณ กรุงทบิลิซี รอการยืนยันสนามและเวลาแข่งขัน และวันที่ 17 ตุลาคมพบเอสโตเนีย ทีมอันดับ 108 ของโลก ที่เลคอกอารีนากรุงทาลลิน สำหรับการจับสลากแบ่งสายในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก ที่จะมีขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ทางฟีฟ่าได้กำหนดทีมวางจากอันดับอัปเดตในแรงกิ้งฟีฟ่าก่อนพิธีการจับสลากจะเกิดขึ้น ในการวางทีมแบ่งกลุ่มแข่งขัน โดยทวีปเอเชียมีทั้งหมด 47 ทีม แบ่งการแข่งขันออกเป็น 5 รอบ ในส่วนของเอเชีย ทีมอันดับ 1-25 ของทวีป จะได้สิทธิ์ลงทำการแข่งขันในรอบ 2 ส่วนทีมที่อันดับต่ำกว่าต้องลงเล่นในรอบคัดเลือกรอบแรกแบบจับสลากประกบคู่ แข่งขันแบบเย่าเยือน เพื่อหาทีมเข้าสู่รอบ 2 ต่อไปอีก 11 ทีม โดยเอเชียจะได้โควต้า 8.5 ทีม หลังจากที่ฟุตบอลโลก 2026 มีการเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายจาก 32 เป็น 48 ทีม ช้างศึก U23 อัปเดตความพร้อมก่อนยกพลทำศึกซีเกมครั้งที่ 32 เมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา ณ ที่ทำการสมาคมแห่งใหม่ นายยุทธนายิ้มการุณ พร้อมด้วยอิสระศรีทโล และทีมงานที่ปรึกษาและสตาฟโค้ชจัดประชุมเพื่อวางแผนพาทีมชาติไทย U23 แข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชา โดยทางด้านการประชุม ยุทธนายิ้มการุณผู้จัดการทีมทัพช้างศึก U23 เปิดเผยว่า ตอนนี้เราส่งหนังสือขอตัวไปยังสโมสรต่างๆแล้ว เตรียมทดสอบร่างกายวันที่ 20 เมษายนนี้ ก่อนจะเดินทางไปเก็บตัวที่พัฒนากอล์ฟคลับจังหวัดชลบุรี ซึ่งเรามีเวลาเก็บตัวนานขึ้น ก่อนจะออกเดินทางไปกัมพูชา 27 เมษายนนี้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยตัวนักกีฬามารับใช้ชาติในครั้งนี้ ช่วยให้ทีมชาติไทยมีขุมกำลังที่พร้อมที่สุด ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมที่กัมพูชา ด้านอิสระศรีทโลกุนซือทีมชาติไทย U23 กล่าวว่า หลังจบศึกโดฮาครับเราก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่อง สตาฟโค้ชก็ได้มีการติดตามฟอร์มนักเตะ และประสานงานกับสโมสร เกี่ยวกับเรื่องความฟิตและสภาพร่างกายนักเตะ เราก็ได้ให้การบ้านนักเตะไปหลายคน และได้มีการติดต่อส่วนตัวเพื่อพูดคุยเรื่องคอนเซปต์และวิธีการที่เราต้องการจากเขาในการแข่งขันครั้งนี้ เราเองก็หวังจะได้นักเตะชุดดีที่สุดไปทำการแข่งขัน แต่ด้วยโปรแกรมที่ไม่ได้ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์เราเข้าใจทุกสโมสร โค้ชและสตาฟโค้ชพยายามมองหาทีมที่ดีที่สุด ต้องให้เกียรตินักกีฬาด้วย ต้องการคนที่พร้อมที่สุดที่ดีจริงๆ ไม่ได้ตัวเลือกที่ 1 ก็เป็นที่ 2 และที่ 3 ถ้าหากเราไม่ได้ 1 เราก็จะพยายามพัฒนาตัวเลือกที่ 2 และ 3 เพื่อให้เขาก้าวขึ้นมาเทียบชั้นกับตัวเลือกที่ 1 เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในทีม และนอกจากผลการแข่งขันที่เป็นเป้าหมายที่ต้องการแล้ว อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือการพัฒนาขุมกำลังนักเตะให้พร้อม หากเราพัฒนาคนเดียว มันไปได้เร็วกว่าก็จริง แต่หากเราพัฒนาไปทั้งหมด มันก็จะทำให้เราไปได้ไกลกว่า มาดามแป้งเปิดบ้านให้แข้งสิงห์เจ้าท่ารดน้ำดำหัวอบอุ่นชื่นมื่น เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เปิดบ้านให้การต้อนรับทีมงานสตาฟโค้ชและแข้งสิงห์เจ้าท่าเข้ารดน้ำดำหัวและอวยพรปีใหม่ เนื่องในโอกาสเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 สิงห์เจ้าท่าเปิดบ้านชนะราชบุรี FC 1-0 คว้าชัยชนะเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันยึดอันดับ 3 ของตารางต่อไป ก่อนล่าสุดจะถือโอกาสเดินทางไปที่บ้านมาดามแป้งเพื่อรดน้ำดำหัวและอวยพรปีใหม่ไทย เพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ โดยถือเป็นขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมอันดีงามที่สโมสรทำทุกปีอยู่แล้ว ขณะที่บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบร้อยอบอุ่นและชื่นมื่นเมื่อทีมงานสตาฟและนักเตะผลัดกันรดน้ำดำหัวมาดามแป้งพร้อมกล่าวคำอวยพรและรับพร โดยสองกุนซือของทีมทั้งโชคทวีพรหมรัตน์สุรพงษ์คงเทพรวมถึงแข้งสิงห์เจ้าท่าที่มากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งบดินทร์ผาลาธนบูลเกษารัตน์เอเลสดอเลาะวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสมพรยศรวมถึงคนอื่น นัดต่อไปท่าเรือเตรียมพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก FA คัพรอบรองชนะเลิศในวันที่ 19 เมษายน ณ สนามดากอนโซลาร์พาร์คสเตเดียมจังหวัดราชบุรี เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AIS Play ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทยซึ่งประกาศ เตรียมทำศึกฟุตบอลชายทีมชาติไทยครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาภายใต้การคุมทัพของอิสระศรีทโล ล่าสุด ดร.เชน ดร.ประสบโชคโชคเหมาะเป็นโค้ชผู้รักษาประตูชุดซีเกมได้มีการเผยรายชื่อ 4 นักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตู ซึ่งเป็น 2 นักเตะจากไทยลีก 1 และอีก 2 เป็นนักเตะจากไทยลีก 2 เพื่อดูฟอร์มก่อนจะตัดตัวให้เหลือ 2 ราย ส่งชื่อลงทำหน้าที่เฝ้าเสาในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาต่อไป โดยทั้ง 4 รายประกอบไปด้วยโสพลวิทย์รักญาติจากไทยลีก 2 แพทย์ยูไนเต็ด และธีรวุฒิสวนสวรรค์จากไทยลีก 2 จากทีมเกษตรศาสตร์ FC ส่วนอีก 2 รายได้แก่ศิริวัฒน์อิงแก้วจากไทยลีก 1 ทีมขอนแก่นยูไนเต็ด และรายสุดท้ายชนภัทรบุญเลิศผู้รักษาประตูวัย 18เจ้าของส่วนสูง 184 เซนติเมตรจากไทยลีก 1 ชลบุรี FC จากการติดตามดูผลงานของผู้รักษาประตูที่อยู่ในลิสต์รายชื่อเกณฑ์อายุที่สามารถไปเล่นซีเกมครั้งนี้ได้ เราก็จะนำมาพิจารณาร่วมกันถึงฟอร์มการเล่นที่รักษามาตรฐานได้สม่ำเสมอ ก่อนตัดสินใจเลือกทั้ง 4 ราย อย่างไรก็ตามอยู่ที่ตัวนักกีฬาด้วยว่าจะทำได้ดีแค่ไหนจะแสดงศักยภาพออกมาให้ทีมงานเห็นมากน้อยเพียงใด ซึ่งทีมงานพร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนอยู่แล้ว